สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงวันหยุดยาวค่ะ ช่วงปีใหม่ของพวกเราก็จะมีเวลาดูซีรีส์จีนนะคะสำหรับท่านใดที่แบบว่าอยากนะคะที่จะเปลี่ยนแนวทางในการดูซีรีส์ในช่วงนี้บ้างนะคะ แนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ The Hope นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ on air อยู่แล้วก็มีซับไทยด้วยนะคะ ซึ่งคุณจางลั่วหยุนของพวกเรานะคะ รับบทเป็นพระเอกในเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะได้ on air นะคะอยู่บน CCTV นะคะ สถานีโทรทัศน์ของประเทศจีนค่ะ ส่วนในประเทศไทยนั้นนะคะ ก็ดูไปพร้อมๆกันกับหวานได้นะคะ ที่แพลตฟอร์ม Youku เรื่องนี้มีซับไทยนะคะ ยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกว่าเรื่องนี้มีเนื้อหาสาระนะคะ ที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นอะไรที่ใกล้ตัวของพวกเรา เพราะว่าพวกเรานั้นเคยเป็นนักเรียนนักศึกษามาก่อนนะคะ แล้วพระเอกของพวกเรานะคะ คุณจางลั่วหยุนนั้นมารับบทเป็นอาจารย์ค่ะในเรื่องนี้นะคะสำหรับท่านใดที่รักการอ่านอยากจะอ่านนิยายต้นฉบับนะคะ ไปค้นหาคำว่า The Young Man Who Calls the Dragon นะคะ ส่วนสำหรับชื่อละครนั้นก็คือ The Hope ค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้ต่อนะคะ ในตอนที่แล้วพูดถึงประวัตินะคะของเล่ยหมิงพระเอกของพวกเรา ซึ่งก็มีคุณพ่อนะคะ ซึ่งเขานั้นเป็นอาจารย์เป็นครูที่ดีมากๆของนักเรียนค่ะ แต่เขานั้นเป็นสามีแล้วก็เป็นคุณพ่อนะคะ ที่เรียกได้ว่าไม่ดีละกัน <laughs> ก็ทำให้พระเอกของพวกเรานั้นมีปมนะคะ แล้วก็พระเอกของพวกเรานั้นเจริญรอยตามพ่อในเรื่องของอาชีพนะคะ ก็รับบทเป็นคุณครูค่ะทีนี้ค่ะ ในช่วงตอนแรกๆนะคะ หวานบอกเลยว่าตอนที่ 1-4 นั้นนะคะ ก็อาจจะมีความท้อในการดูได้นะคะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเริ่มดูนะคะ แนวที่มีเนื้อหาสาระนะคะ แบบซีรีส์เรื่องนี้เนาะ <laughs> แต่หลังจากตอนที่ 5 เป็นต้นไปนะคะ หวานก็จะบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะ มันก็จะมีความซับซ้อนแล้วก็มีบทละครที่ทำให้มันดึงดูดนะคะ ที่พวกเราอยากจะดูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลังจากการควบรวบรวมกิจการนะคะ โรงเรียนมัธยมนะคะ หมิงหลงอะไรเงี้ยก็ได้จัดตั้งชั้นเรียนนั้นแยกออกมาต่างหากสำหรับนักเรียนที่ยากจนค่ะ ซึ่งนักเรียนที่ยากจนนะคะ ก็มีอยู่ 5 คนนั่นเอง ซึ่งก็เป็น 5 คนที่เป็นนักเรียนตัวหลักๆ ตัวละครหลักในเรื่องเลยนะคะสำหรับนะคะโรงเรียนมัธยมส่วนใหญ่ในประเทศจีนนะคะ เท่าที่หวานรู้มาก็คือคนเขาเยอะไงอย่างน้อยแล้วนะคะ ชั้นเรียนหนึ่งเนี่ยก็จะไม่ต่ำกว่า 50-60 คนเลยนะคะ แต่ว่าพอในเรื่องนี้นะคะเขาก็มีการเหมือนกับมีการแบ่งนักเรียนที่มีฐานะที่ไม่ดีออกมาด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ออกไปแบบว่าให้มัน ให้มันแบบแยกทุกอย่างไปจากนักเรียนที่มีฐานะดีไม่ใช่นะคะ แต่หมายความว่านักเรียนที่เขามีฐานะยากจนเนี่ยเขาไม่สามารถจะไปแบบเรียนพิเศษเสริมได้นะคะ ซึ่งในจุดนี้ในเรื่องนี้ก็จะมีอยู่ 5 คน ซึ่งพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ ก็เป็นผู้ที่ให้ความรู้แล้วก็ดูแลนะคะ นักเรียนที่ยากจนทั้ง 5 นี้ด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะไอ้เมืองเมืองนี้นะคะ มันก็ยังเป็นเมืองที่จะบอกว่ามันเจริญมากไหมนะคะ เท่าที่ดูในเรื่องก็ไม่น่าจะเจริญเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าห้องเรียนนั้นมีความว่างค่ะ แต่ว่าโต๊ะเก้าอี้นั้นก็มีความน้อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งการที่เอานักเรียน 5 คนมาอยู่ในห้องเดียวกันนะ ตรงนี้แล้วก็ยังเป็นนักเรียนที่ยากจนอีก มันก็ดูหวงเหวงนะคะ <laughs> เคว้งคว้างยังไงไม่รู้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ นักเรียนที่มีความแบบไม่มีค่าเรียน ไม่มีอะไรแบบนี้นะคะ ไม่มีอุปกรณ์การเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางด้านพระเอกของพวกเราก็ช่วยเหลือเนาะหาทุนให้นะคะ แล้วก็ฟรีค่าเล่าเรียนแล้วก็ค่าเครื่องแบบอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเครื่องใช้ต่างๆในที่อยู่อย่างเช่น ห้องน้ำหรืออะไรอย่างงี้ก็ฟรีด้วย ซึ่งก็มีในส่วนของห้องที่ให้ใช้แบบในห้องสมุดที่มีแบบคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เสนอแนวมุมมองหนึ่งนะคะของอาชีพความเป็นครูแล้วก็เป็นครูด้วยหัวใจจริงๆนะคะ ซึ่งเขาก็ช่วยเด็กค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ อย่างพระเอกของพวกเรานะคะ คุณจางลั่วหยุนรับบทชื่อตัวละครว่าเหลยหมิงค่ะ ด้วยความสามารถแล้วก็ความตั้งใจเรียนของเขานะคะ เขานั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นอาจารย์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ทีนี้ค่ะทางด้านของเลยหมิงนั้นนะคะ ก็อยากที่จะให้ลูกศิษย์ของเขาได้มีโอกาสได้ฟังการบรรยาย แล้วก็ได้เรียนจากเหล่าซือนะคะแล้วอาจารย์ที่เป็นแบบมืออาชีพเก่งๆเนี่ยค่ะ ทางด้านเลยหมิงนะคะ เขาก็ได้ใช้ความสัมพันธ์นะคะ เรียกว่า connection ของเขานะคะ ไปติดต่อนะคะ อาจารย์ที่มีชื่อเสียงค่ะ อย่างเช่นอย่างอาจารย์ใหญ่นะคะลั่วจินสื่อที่รับบทโดยคุณหวังซินนะคะ ก็ให้มาพบปะพูดคุย แล้วก็เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ครูท่านอื่นๆค่ะ อย่างเช่นฐานเสี่ยวโจนะคะ ซึ่งรับบทนี้โดยคุณฉูจริงๆค่ะ ซึ่งคนนี้นะคะเป็นแฟนเก่าของพระเอกของพวกเราค่ะ เธอนั้นเก่งแล้วก็เข้าใจในเรื่องของวรรณกรรมนะคะ นอกจากนี้แล้วก็คือได้คะแนนดีในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ดังนั้นก็ยินดีที่จะมาช่วยนะคะ เล่ยหมิงในการที่มาบรรยายนะคะ สอนแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนในบางครั้งนะคะ ส่วนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็ได้ตัวละครหูจงค่ะ รับบทโดยคุณหวังจินซ่งนะคะ ซึ่งก็จริงๆแล้วเคยเป็นครูของเหลยหมิงมาก่อนนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามพอเหลยหมิงติดต่อไปเนี่ยเขาก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ที่จะ ที่จะมาช่วยสอนเด็กณจุดนี้นะคะ ซึ่งตามปกติเขาก็ทำงานอยู่ที่ธนาคารนะคะ Chinese Bank อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องนะคะ ซึ่งเขามาแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กนักเรียนนะคะที่มีคำถามในเรื่องทางคณิตศาสตร์แล้วก็การเงินด้วยนะคะ ก็จะมาตอบคำถามยากๆมากมายให้กับเด็กๆ แล้วก็ประสบการณ์ของเขาเขาก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนเลยหมิงพระเอกของพวกเรานะคะอุ้ยแต่ละ ได้ฟังสำเนียงการพูดภาษาอังกฤษนะคะของคุณจางรั่วหยุนนะคะในเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าเขานั้นนะคะสอนภาษาอังกฤษได้เก่งมากเลย แล้วก็วิธีการจำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เขาร้องเพลงภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งมันทั้งน่าสนใจทั้งง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะส่วนคุณครูที่มาสอนประวัติศาสตร์ช่วยนะคะ นั่นก็คือฉี่อิงชุนค่ะ ซึ่งรับบทโดยคุณหวังหลันนะคะ ซึ่งคนนี้เก่งในเรื่องของสารานุกรมประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วเธอนั้นก็ใช้ การเล่าเรื่องนะคะ การสอนแบบให้มีความบันเทิงนะคะ แทนการท่องจำค่ะ ซึ่งโอ้โหเราจะได้เห็นเทคนิคนี้นะคะ แล้วนักเรียนไม่ใช่นักเรียนในชั้นแบบที่อายุยังไงดี อายุแบบ8-9 ขวบอะไรแบบนี้ไม่ใช่แต่เป็นนักเรียนมัธยมแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ดูแล้วก็เพลินมากๆค่ะ ส่วนนะคะคุณครูที่มาสอนภูมิศาสตร์นะคะ ด้วย connection ของพระเอกของพวกเราก็ได้ตัวละคร เซียงต้าเหวยนะคะ ซึ่งรับบทโดยคุณเฟิงลี่ค่ะ ซึ่งอาจารย์นะคะเหล่าซือท่านนี้มีประสบการณ์สอนมา 18 ปีเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีความสนใจด้านการ พื้นฐานของข้อมูลทุกอย่างที่เป็นทางด้านภูมิศาสตร์ แล้วก็เอามาจัดเรียงนะคะทำให้หน่วยความจำของมนุษย์เนี่ยสามารถจะจำในเรื่องของภูมิศาสตร์ได้ง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งก็เหมือนกับว่าเอาเรื่องยากๆนะคะ มาทำให้คนนั้นน่ะใช้ความพยายามเพียงแค่ครึ่งเดียวก็สามารถจะจดจำเรื่องราวนะคะที่เป็น background แล้วก็เป็นข้อมูลรายละเอียดของภูมิศาสตร์ในระดับมัธยมได้นะคะ โอ้ยเรื่องนี้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีคุณครูฟิสิกส์นะคะ นั่นก็คือตัวละครปีเคอร์ค่ะ รับบทโดยคุณเฉินเห่านะคะ ก็ไม่เพียงแต่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเขามีคลาสสอนบนอินเทอร์เน็ตด้วย แต่เขาก็ยินดีที่จะมานะคะมาช่วยทางด้านของพระเอกของพวกเรานะคะ เล่ยหมิงในการที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็มาสอนให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ซึ่งครูทุกคนในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ เรื่องราวของอาจารย์ของประเทศจีนเนี่ยคือเขาต้องการจะสื่อออกมาว่าเหล่าอาจารย์เหล่านี้นะคะเป็นสมบัติของชาติค่ะ จะต้องมี การดูแลอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับมีที่ปรึกษาองค์กรที่เป็นองค์กรปรึกษาด้านจิตวิทยาให้กับครูเลยนะคะ ซึ่งผู้ที่เป็นหัวหน้าก็คือซังเซีย ตัวละครซังเซียที่รับบทโดยคุณหวงเยาค่ะ ซึ่งก็จะคอยดูแลนะคะ ก็คือมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ด้านวิชาการทางจิตวิทยาเป็นผู้ที่ดูแลคุณครูนะคะที่มาสอน ที่มาสอนเด็กมัธยมนะคะของจีนเขาอีกทีหนึ่งนะคะแนวเนี้ยดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งสภาพแวดล้อมการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องนี้จะเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะ สมาชิกทุกๆคนนะคะ เป็นครูที่มีจรรยาบรรณมีชื่อเสียง แล้วก็มีวิธีการสอนใหม่ๆนะคะ ซึ่งทำให้ทรัพยากรก็คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้มีการเรียนรู้แล้วก็รักการเรียนรู้มากขึ้นไปอีกนะคะซึ่งณจุดนี้นะคะมันก็เหมือนจะเป็นการเปรียบเทียบวิธีการสอนของในรุ่นของคุณพ่อของพระเอกนะคะ ก็คือเล่ยลี่โจนะคะ มาจนถึงรุ่นของลูกก็คือเล่ยหมิงก็คือตัวของพระเอกของพวกเรา เราจะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของ2 generation นะคะ แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ จริงๆเรื่องนี้มีช่องโหว่ไหมก็มีแหละ เพราะว่า ตัวอย่างของนักเรียนในเรื่องนี้จะเอาตัวอย่างของนักเรียนยากจน 5 คนนะคะ ที่ได้รับการยกเว้นสิ่งต่างๆ ก็คือขอแค่เป็นผู้ที่ขยันเรียน แล้วก็มีเหมือนกับมีแววมีพรสวรรค์นะคะ มีความไม่ย่อท้อเนี่ย ก็คือจะเอามาแสดงในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเด็กในประเทศจีนเนาะ ก็มีหลายๆรูปแบบ แล้วก็พื้นฐานครอบครัวก็มีหลายๆแบบ แล้วก็ไม่ใช่จะมีเฉพาะเด็กยากจนเท่านั้นที่เรียนอยู่ในโรงเรียนมัธยมของจีนนะคะ ไม่ได้ คือเรื่องนี้ไม่ได้สะท้อนถึงในอีก character หนึ่งนะคะของเหล่าบรรดานักเรียนที่มีอันจะกินนะคะ ก็ไม่ได้ไปที่ตรงนั้นนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ทางด้านของพระเอกของพวกเรานั้นยังมีในด้านที่ช่วยแบบสนับสนุนนะคะ เด็กนักเรียนแล้วก็รวมทั้งเพื่อนอาจารย์ด้วยกันเนี่ยที่มีความสามารถนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการแข่งขันนะคะ โครงการหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ชื่อว่าโครงการเทียนอี้นะคะ แล้วก็ยังมีโครงการอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งพระเอกของพวกเรานั้นก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะผลักดันนะคะ ให้กับนักเรียนร่วมโรงเรียนแล้วก็เพื่อนนะคะ เพื่อนครูในร่วมโรงเรียนเนี่ยได้ไป เข้าประกวดโดยที่ไม่ต้องมาเป็นห่วงนะคะ เรื่องของภาระงานสอนที่โรงเรียนเลยนะคะ โอ้โห เรื่องนี้ถือว่าเป็นแนวแบบสังคมนะคะ แนวพัฒนาสังคมแบบจุกๆเลยนะคะ <laughs> ถ้าใครนะคะที่ชอบแนวนี้เนาะแนะนำนะคะ เรื่องนี้ยิ่งดูนะคะ มันก็จะยิ่งประทับใจแหละ แล้วก็ถ้าเราดูแล้วเราจะตกหลุมรักนะคะ ทั้งคุณครูนะคะ ที่มีความพยายาม แล้วก็พวกเขาเป็นครูที่ดีถึงแม้ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าบางท่านเนี่ยครอบครัวของเขาเนี่ยเขายังสนใจน้อยกว่านักเรียนอีกนะคะทีนี้มาดูค่ะนักเรียนนะคะ 5 คนซึ่งแน่นอนว่ายากจนนะคะ เขาเป็นนักเรียนรุ่นที่ 11 ของโรงเรียนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปี้ยนเสี่ยวเสี่ยวนะคะ เจียงชิงหลางค่ะ แล้ว มีเฉิงวี่ซางนะคะ แล้วก็มีลี่หรันด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ตัวละครนักเรียนเนี่ยก็คือยังเป็นวัยแบบฮอร์โมนว้าวุ่นอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่นะคะ ครอบครัวเนี่ยยากจนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ได้รับการแก้ไขโดยการได้ทุนการศึกษาแล้วก็การช่วยเหลือนะคะ จากเหล่าบรรดาอาจารย์ที่หาทุนมาให้เรียนค่ะ ส่วนในเรื่องความรู้สึกนั้นนะคะ ก็มีเส้นลายความรัก แต่ว่ามันก็เป็นความรักที่ไม่สมหวังนะคะ แล้วก็จะได้ฟัง แง่คิดดีๆจากเหล่าบรรดาอาจารย์นะคะ เวลาที่เขาต้องพูดคุยนะคะกับเด็กวัยรุ่นของเขาอะเด็กที่เป็นลูกศิษย์วัยรุ่นนะคะ <laughs> ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะซึ่งสำหรับนะคะความรักที่ไม่สมหวังไม่ว่าจะเป็นคู่ของเจียงชิงหลางนะคะกับเฉิงอี้ซานอะไรแบบนี้แล้วก็ คือมันเป็นรักสามเศร้าเพราะว่าเจียงชิงหลานนั้นนะคะรักเฉิงอี้ซานส่วนเฉิงอี้ซานนั้นนะคะไปชอบหลี่หรันนั่นเองนะคะก็เหมือนเด็กๆแหละพวกเราก็ผ่านมาแล้วเนาะวิธีการก็คือนะคะการเปิดอกคุยกันแล้วก็การมองไปถึงอนาคตนะคะส่วนสำหรับด้านของนักศึกษาบางคนนะคะอย่างเช่นเฉินเย่าอย่างเงี้ยนะคะนักเรียนที่รับบทโดยน้องหลี่หมิงเต๋อซึ่งเขานั้นนะคะเกรดมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ มานานมากเลยนะคะทุกๆปีที่เขาเรียนแต่ว่าเขานั้นประสบปัญหาค่ะเขาต้องทานนะคะยารักษาโรคซึมเศร้าอยู่เป็นประจำเลยนะคะซึ่งอันนี้ก็มันเป็นตรรกะอะไรอ่ะต้องการจะบอกนะคะว่านักเรียนที่เรียนเก่งตลอดเวลาเนี่ยแต่ว่าไม่มีการพักผ่อนไม่มีนอนแบบให้นอนให้พอแล้วก็ไม่มีสังคมนะคะไม่ได้ออกไปทำอะไรกับเพื่อนไม่มีมิตรภาพดีๆไม่มีกิจกรรมข้างนอกเลยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคซึมเศร้านะคะซึ่งโรคนี้มันเป็นโรคที่โอ้โหจะเรียกว่าสามารถรักษาให้หายขาดได้ไหมยากมากๆเลยนะคะยากมากๆขอบอกค่ะก็ต้องมีการระมัดระวังนะคะแล้วก็ต้องทานยานั่นเองก็เรื่องนี้ก็จะมีหลายๆรูปแบบนะคะให้พวกเราได้ดูกันถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองดูก็ยิ่งดีนะคะเด็กๆก็ดูได้นะคะก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นนะคะนักเรียนมัธยมปลายนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบแนวมีสาระแบบนี้นะคะแล้วก็เป็น ซีรีส์ที่สร้างแรงบันดาลใจได้ดีมากจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องรักๆใคร่ๆเลยเนี่ยโอ้โหเรื่องนี้แนะนำเลยค่ะยิ่งดูยิ่งชอบนะคะแต่จุดสำคัญก็คือทุกท่านจะต้องผ่านตอนที่1ถึงตอนที่4มาให้ได้นะ <laughs> เพราะรู้สึกว่าตอนเริ่มต้นนะคะมันมีความเอื่อยๆมันมีความน่าเบื่ออยู่นะคะสำหรับการดำเนินเรื่องแต่ว่าหลังจากตอนที่5เป็นต้นไปนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสถึงโอ้โหค่ะไม่ดูไม่ได้ไงมันเป็นแบบว่าดูแล้วก็ติดนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเรตติ้งในประเทศจีนก็งดงามมากๆค่ะ 8.4 นะคะถือว่าสูงมากๆเลยแล้วก็ International ก็ 8.4 เท่ากันเลยเนาะเท่ากันนะคะ <laughs> เอ๊ะมีที่ไทยไหมที่ไทยมีใครดูเรื่องนี้ไหมคะ International เขาดูที่ประเทศไหนกันเนาะประเทศไทยก็อยู่นอกจีนนะคะก็น่าจะรวมเรตติ้งของประเทศไทยเข้าไปด้วยนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพดีๆใกล้ปีใหม่กันแล้วนะคะดูแลสุขภาพกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ